สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการ OKA HAUS นะคะ ห้องนี้นะคะอยู่ชั้น สามสิบสาม ค่ะ built-in จัดเต็มเลยนะคะ สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ วิวดีมากนะคะ ทุกอย่างคือแบบสวยมากนะคะ ตรงนี้นะคะเออเตียงนะคะก็จะเป็น step ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวไอให้ดูวิวนะคะ มองลงไปตรงนี้นะคะ จะเป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็เป็นวิวเมืองนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะก็จะได้บรรยากาศแบบอบอุ่นค่ะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ข้างล่างเตียงนะคะ สามารถเป็นชั้นเก็บของได้นะคะ ถ้าใครของเยอะนะคะ ห้องนี้แนะนำเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะนะคะ นี่ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ built-in ใหญ่มากนะคะ ส่วนเข้ามาทางนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ มีฝักบัวแบบ rain shower นะคะ แล้วก็ shower ปกตินะคะ ส่วนออกมาด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน living room ค่ะ ทุกอย่างแบบสไตล์ cozy cozy minimal นะคะ แล้วก็ตรงนี้ built in เพิ่มนะคะ จะเป็นเอ่อชั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะสำหรับทานอาหารค่ะ ข้างนอกนะคะก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ ครบจบเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้นนะคะ เป็นตู้ใส่ของนะคะ แล้วก็เป็นชั้นวางรองเท้านะคะ ถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบนะคะ ห้อง built-in สวยจัดเต็มนะคะ อยู่ชั้นสูงวิวดีนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ ห้องนี้ราคาไม่แพงค่ะ